สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้ารายการ Moto Custom ทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ผมด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Royal Enfield อาร์ อี หกห้าศูนย์ นะครับ คันนี้ผมจะบอกว่าสีนี้แบบนี้เทาแลมโบยอดนิยม ที่สุดนะครับ คันนี้ทำออกไปหลายคันแล้วนะครับ ถึงผมอาจจะทำออกไป ผมอาจจะรีวิวหลายคันหน่อยครับ ที่เป็นสีนี้แบบนี้นะครับ แต่ก็อยากให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ชมกันแล้วก็ ให้รู้กันว่ายอดนิยมจริงๆ อันนี้จะมีอาจจะทำไปประมาณ สองถึงสาม คันแล้วนะครับ แล้วผมก็อยากทำรายการให้ ลูกค้านะครับที่เป็นเจ้าของรถได้ภูมิใจด้วยนะครับ ว่าทำรถกับเราแล้วคุณได้ลง YouTube ด้วยนะครับ จัดเต็มขนาดนี้นะครับ ถึงอาจจะดูแล้วอาจจะ เคยเห็นแล้วหรือเคยดูแล้ว ผมก็ขออีกรอบนึงครับ อยากให้อยากทำจริงๆ อยากทำรถทุกคันแล้วก็ มารีวิวให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็ให้เจ้าของรถได้ภูมิใจด้วยนะครับ ว่าทำจากสำนักเราจริงๆนะครับอ่ะผมเริ่มเลยด้วยกัน Royal Enfield อาร์ อี หกห้าศูนย์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกคันนึงนะครับ อันนี้ส่งมาจากยะลานะครับอ่ะฮะมาจากทางใต้เลยอ่ะฮะมาขึ้นงานใหม่เก็บงานใหม่หมดเกือบทั้งคันนะครับอ่ะผมไล่จากล้อเลยกัน พวกล้อยางนะครับยังเมืองของเรายังสเต็ปเดิม เอาล้อหลังมาใส่ล้อหน้านะครับ แล้วก็ซื้อล้อหลังใหม่หนึ่งวงนะครับ เป็นเบอร์ สี่ห้าศูนย์ สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็รัดยางด้วย Pirelli เอ็ม ที หกสิบ นะครับ ยางหลังเบอร์หนึ่งร้อยหกสิบ ยางหน้าเบอร์หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ส่วนข้างหลังนะครับ ก็เปลี่ยนเส้นลวดใหม่กับยางในหลังใหม่นะครับ ชุดล้อนะครับ ถ้าล้อเราเป็นสีดำอยู่แล้วสำหรับคนที่จะเข้ามาทำนะครับ อยู่ที่งบประมาณประมาณ สองหมื่น นะครับ ตอนนี้อ่ะ แต่ถ้าเป็นล้อที่เป็นสีเงินเราสามารถ anodize สีล้อนะครับ ล้อเก่านะครับที่ย้ายมาใส่นะครับ anodize ใหม่ได้ให้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ทำสีดุมจากสีบรอนซ์ให้เป็นสีดำนะครับ powder coat ใหม่เอา เอ่อไม่ต้องกังวลนะครับสำหรับคนที่เป็นล้อเงินก็สามารถมาทำได้นะครับ มาผมไล่ราคาให้ฟังนะครับ ก็คือมียางนะครับ ยางอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ กระทะล้อหลัง สี่ห้าศูนย์ อยู่ที่ราคา ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็เส้นลวดหลังนะครับชุดหนึ่งอยู่ประมาณสี่ร้อยนะครับแล้วก็ยางในหลังอยู่เส้นประมาณสามร้อยของยี่ห้อวีลัมเบอร์นะครับแต่ถ้าใครที่สนใจที่ใช้ยางในดีกว่านี้ก็จะเป็น ไอ อาร์ ซี เนาะราคาอยู่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับจบเรื่องล้อยางเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาต่อที่บังโคลนหน้าครับบังโคลนหน้าเป็นงาน custom ของที่ร้านนะครับเป็นงานผลิตขายโดยตรงเลยสามารถใส่เองที่บ้านได้นะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวขาไฟเลี้ยวหน้าขาไฟเลี้ยวหน้าจะมีสองแบบอันนี้เป็นแบบรัด มันเป็นแบบรัดทั้งคู่โทษทีครับ <laughs> อันนี้จะเป็นแบบงานที่เป็นเหล็กนะครับเป็นขาตัวนี้ราคาถูกหน่อยนะครับราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าเป็นงานอีกงานจะเป็นงาน ซี เอ็น ซี ที่เป็นงานอลูมิเนียมแบบนี้อ่าจะอยู่ที่ราคาแปดร้อยบาทนะครับตอนนี้ใช้ราคาสองร้อยห้าสิบไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวกระบอกยอดนิยมนะครับสองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน ขาไฟหน้าครับตัวนี้ใช้เป็นขาไฟหน้าสั้นร่นสั้นเข้ามานะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับชุดหนึ่งกระโหลกกระโหลกตัวนี้จะเป็นกระโหลกเว้าหลังนะครับเพื่อหลบกุญแจด้านในตรงนี้นะฮะถ้าทุกคนเห็นนะครับมันสามารถย่นกระโหลกย่นไอตัวไฟหน้าเราให้สั้นลงมาได้นะครับกระโหลกอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทสามารถใส่กับเลนส์เดิมก็ได้สามารถใส่กับเลนส์ซื้อเลนส์ใหม่ใส่ก็ได้นะครับเป็นเลนส์ แอล อี ดี นะครับเลนส์ แอล อี ดี เนี่ยอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเอ่ออย่าบอกว่าเขาเรียกดีกว่าเรียกว่าผมเรียกดีกว่าผมเรียกว่าเลนส์ไฟหน้าลายผีเสื้อนะครับลายผีเสื้อเนี่ยจะสว่างที่สุดสำหรับที่ผมใช้งานมาแล้วตัวนี้สว่างจริงสว่างกว่าไฟหน้าเดิมด้วยนะครับราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับขึ้นมาบนแฮนด์หน่อยแฮนด์ข้างบนนะครับก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็จะมีตุ๊กตาแฮนด์ไข่แฮนด์อ้วนนะครับแล้ว ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วก็มีแฮนด์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแฮนด์แต่งตัวไซส์กลางนะครับราคาเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมมือเบรกมือคลัตช์ครับอันนี้เป็นของแต่งที่ร้านนะครับราคาคู่หนึ่งอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็มีปลอกแฮนด์อันนี้เป็นปลอกแฮนด์บิดเวลลายครับหลามตัดนะฮะราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับกระจกใต้แฮนด์สำหรับแฮนด์อ้วนราคา หนึ่งพันสองร้อย แต่ถ้าเป็นแฮนด์เดิมอยากใส่กระจกใต้แฮนด์ราคาอยู่แค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะครับผมช่วงหน้าตรงนี้เรียบร้อยครับอันนี้มาช่วงกลางบ้างสีถัง สีนี้ผมบอกได้เลยยอดนิยมแน่นอนนะฮะเทาแลมโบนะครับขอหักคอรถนิดนึงดูโลโก้ครับข้างล่างจะมีพิมพ์คำว่า บี วาย by ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู Custom Bike ด้วยนะครับอันนี้ราคาค่าทำอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเฉพาะถังอย่างเดียวฝากระเป๋าทำสีดำด้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ ต่อมามีการ์ดออยนะครับการ์ดออยเป็นงานของที่ร้านนะครับตัวนี้เป็นตัวหนาราคาเก้าร้อยห้าสิบนะครับจะมีสองตัวตัวบางกับตัวหนาถ้าเป็นตัวบางหกร้อยห้าสิบแต่คันนี้ใช้ตัวหนานะครับแล้วก็มีกันแข้งด้านล่างนะครับกันแข้งข้างใต้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับท่อครับอันนี้ตัวทรงยอดนิยมเลย ดี แอนด์ ดี นะฮะตัวนี้เสียงเพราะแน่นอนนะครับทุ้มเพราะลั่นนะฮะยอดนิยมอยู่ราคา หนึ่งหมื่น บาทครับถ้าเป็นสีเงิน แต่ถ้าเป็นสีดำ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับหรือที่ร้านเราสามารถรับใครมีท่ออยู่แล้วหรือใช้งานไปแล้วนะครับอยากเอาท่อมาทำเซรามิกใหม่ทำเป็นสีดำก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมราคาอยู่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาท ขึ้นไปนะครับอยู่ที่ตัวสั้นหรือตัวยาวเท่านั้นนะฮะ ต่อมาครับชุดสีฝาเครื่องครับของร้านเรายัง step เดิมนะครับเป็นผิว powder coat นะครับที่เป็นเม็ดทรายหยาบ นะครับไม่ใช่เม็ดทรายละเอียดนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะเป็นเม็ดทรายละเอียดอันนี้จะเป็นสีที่สั่งมาพิเศษของที่ร้านนะฮะหยาบกว่าปกติทั่วไปนะครับเหมือนฝาเครื่องของไทอัมเลยนะฮะตัวนี้ที่เราใช้นะครับค่อนข้างดูหยาบแล้วก็อันนี้มากกว่านะครับจะดูแบบเป็นเม็ดทรายนิดนึงนะฮะชุดหนึ่งถ้าทำสีฝาเครื่องเนี่ยอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ แล้วก็ มีค่าประกันอีกประมาณเจ็ดร้อยถ้าใครอยากทำสีฝาเครื่องอย่างเดียวก็สามารถเอามาทำได้มีค่าแรงเพิ่มห้าร้อยเท่านั้นเอง สามพันสองร้อยรับส่งถึงบ้านนะครับที่กรุงเทพนะครับ ต่อมานะครับก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็จะมีเบาะนะครับใครสนใจที่จะตัดท้าย มา ผมพยายามแนะนำทุกคลิปนะครับตัดท้ายนะครับใครจะถามผบที่บ้านหรือแม่บ้านของเรานะฮะว่าอยากจะตัดท้ายรถและกลัวนั่งไม่ได้กลัวอะไรนะครับวัดตรงนี้ให้เขาดูให้เขาลองนั่งดูก่อนนะครับตรงนี้คือจุ๊บนะครับจุ๊บยางที่อยู่ตรงปั๊มนะครับ จุ๊บยางตรงนี้นะครับถ่ายขนาดขึ้นมาเลยครับระยะเบาะจะอยู่แค่เท่านี้นะฮะเวลาที่เรานั่งเราสามารถนั่งสองคนได้สบายๆแน่นอนนะครับคันนี้นะครับเป็นการตัดท้ายครับเป็นท้ายปกตินะครับคือตรงมาแล้วก็กระดกปลายขึ้นแค่นั้นนะครับแล้วก็เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะงานของอ่าเขาเรียกว่าเบาะมันจะมีสอง step หรือสาม step นะครับอันนี้เป็นเบาะเขาเรียกว่าคุมโครงผมจะคุมชายโครงลงมาเลยครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับมีเบาะเป็นแบบเสมอโครงเพื่อโชว์โครงขึ้นมาแล้วก็เบาะที่เป็นคุมโครงลงมาอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีเบาะที่ไม่เต็มโครงก็มีนะครับผมอ่าอันนี้จะเป็นเบาะคุมโครงนะครับเบาะค่อนข้างดูใหญ่หน่อยนะฮะเวลานั่งนั่งสบายกว่านะครับแล้วก็แล้วแต่ลูกค้าชอบที่จะออกแบบกันมานะฮะราคาเบาะอยู่ที่ สี่พัน ท้ายโค้งอยู่เจ็ดร้อยนะครับมีขาไฟเลี้ยวหลังอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทไฟเลี้ยวหลังอยู่สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์โอลินนะครับอยู่ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับซ้ายขวาขาป้ายทะเบียนข้างครับราคาอยู่ที่สอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทครับผมบังโคลนหลังครับตัวนี้คนละบังโคลนหลังงานแต่งนะครับของที่ร้านนะฮะราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็ไฟท้ายดอกไม้อันนี้อย่างสุดท้ายเลย หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับผมอ่าคันนี้เปลี่ยนโซ่สเตอร์ด้วยอ่ายังมีโซ่ครับอันนี้เป็น อาร์ เค นะครับอ่าแต่แต่กล้องเดินไปไวดิโถเดี๋ยวตบเลยช้าบอกพูดเรื่องโซ่โดนต้องเดินมาเลยนี่ อาร์ เค นะครับราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทครับเป็นโซ่ดำหมุดทองนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนสเตอร์ของศูนย์ใหม่นะครับราคาแค่พันกว่าบาทหน้าหลังเลย จัดใหม่หมดนะครับเกือบทุกอย่างอ้อลืม ปลั๊กหัวเทียนครับปลั๊กหัวเทียนของลูกค้าของเราเนี่ยเวลาเราใช้ไปสักพักหนึ่งของเดิมๆรถเนอะก็จะเริ่มมีปัญหาเวลาฝนตกหรือว่าเวลาล้างรถเฮ้ยทำไม รถติดเครื่องมาไม่เหมือนเดิมลองเปลี่ยนสายปลั๊กหัวเทียนดูครับพวกนี้เป็นปลั๊กหัวเทียนที่กันน้ำได้ดีกว่าของเดิมนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับมีสายทั้งสีดำและก็สีส้มนะครับผมตัวนี้ มามาฟังเสียงท่อกันหน่อยละ โลเวลนะฮะ บอกได้เลยมันแน่นอนนะฮะ เสียงท่อจะออกทุ้มๆเหมือนเดิมนะฮะ ดังนุ่ม นะฮะไม่แพลดไม่แบบอะไรพวกนี้เยอะๆนะฮะ ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คอยสนับสนุนเราแล้วก็รายการ Moto Custom ของเราด้วยนะครับวันนี้ น่าจะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำยา pro moto ของเรานะครับน้ำยาเคลือบสีรถน้ำยาทายางดำนะครับแต่สนับสนุนรายการเราจะได้ทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณนะครับ